ตัวเรื่องตรงไหนมี
ต้นใบแล้วเลย ใบแล้ว อันนี้มันเป็นใบที่
อันนี้เป็นใบครับ
มันเปลี่ยนสี
อันนี้เป็นใบไม้ครับผม
ใบไม้
ใบไม้ครับ
เปลี่ยนสีพอดี
ครับ
ต้นอะไรไม่รู้
ต้นไม้อะใช่
แดงมาก
เห็นได้แต่ยังไม่มีหิมะใช่ไหมครับเพราะที่นี่ยังไม่ใช่สูงที่สุด เออภูเขาหิมะมังกรโยนนะฮะ ความยาวห้าสิบกว่ากิโล นะฮะถือว่าเป็นภูเขาที่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ความสูงที่สุดนะครับห้าพันห้าร้อยกว่าเมตร เหนือจากน้ำทะเลห้าพันห้าร้อยกว่าเมตรนะครับอย่างเมื่อวันนี้เราอยู่ในช่องแคบเสือกระโจนนั้นนะครับมันก็อยู่ในภูเขาระหว่างภูเขาหิมะฮามากับภูเขาหิมะมังกรโยก แล้วก็อยู่เมื่อวันนี้ช่องแคบนะช่องแคบเสือกระโจนอยู่ข้างหลังภูเขาหิมะมังกรโยกเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าของภูเขาหิมะมังกรโยกถ้าว่ามีเส้นทางตรงๆนะครับมันจะใกล้มากเลยครับคิดว่าไม่เกินนะเดี๋ยวเมื่อวันเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมง คือเราต้องอุ้ม ต้องอุ้มนะครับต้องอุ้ม
นะคะ
อ่าส่วนที่ยกเขานะฮะที่สูงที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้เรายังมองไม่เห็นว่าวันนี้มีมากเลยครับโอ้โห ไปไหนมาแต่มีเวลาเหลือเยอะแยะ ครับ ลูกค้าไม่เคยนอนหลับสักทีเลยครับ ครับเอ่อ
丽江最好看的是丽水金沙，因为丽水金沙，我今天早上听到你们来纳西古纳西古包含有纳西古，因为纳西古乐都是人类音乐的文化，那在丽水金沙是专门那个呃摆上不是镌刻，镌刻上。
ออกซิเจนออกซิเจน ต้องโดบก่อนขึ้นภูเขา ขาโพนเลยหิมะมังกรหยกที่รัก แขกพร้อม ไป จะลงไง ลื่นดิ เออปลาแซลมอนจริงว่ะ มันเป็นปลาแซลมอนจริงพี่ ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย
นี่แซลมอน เราเห็นพระหรือไม่เห็น
อ๋อ
เราไม่ถึงใครก็ถูกไม่ ให้เราไปนั่งข้างหลังเราก็ จานทำไมอย่างนั้นล่ะครับ เขาให้แกนั่งอยู่ข้างหลังแกไม่สังเกตเลยบอกเอาแล้วเสร็จแล้ว บอกพออีกวันหนึ่งแล้วบอก เนี่ยครูครูก็รอเธอพาไปเที่ยวเนี่ยไม่พาไปสักทีครูเลยโทรโทรชวนหนุ่มๆที่อื่นไปแล้วเอาเบลเอาจริงๆอ่ะโตโน่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่โลมอีก
ต้านี่มีแม่น้ำก็มีเยอะ ลมก็ลมก็แรง นะครับก็เลยที่นี่นะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเนี่ยเริ่มการสร้าง กังหันลม กังหันลมขึ้นมาเพื่อผลิตไฟฟ้านะครับผลิตไฟฟ้า
เก็บกระแสไฟฟ้าอยู่ ถ้าลมมันลมส่วนใหญ่ลมประมาณกลางคืน
เออ
แล้วก็ผ่านไปใช่ไหม แล้วบ้านอาม่า
เพราะว่าเขียนเป็น
มันใหญ่จริง
แปลกมาก
ๆต้า
เขียวนะประเทศไทยทั้ง
ปีหน้าย้ายไปอยู่
ทำไมมันถึงไม่ท่วม
ครับผมความยาว สี่สิบสาม กิโล ความกว้างครับ เอ่อตอนนี้ที่กว้างที่กว้างที่สุดนั้นนะครับ กว้างประมาณแปดเก้ากิโลครับ
ก็คือวันนี้ไม่หรอกครับ โอ้ยกินคือไม่ได้เลยพี่
คนขับรถ
<laughs>
ไอติมด้วย
ที่ซุปเปอร์นี่แหละ ซุปเปอร์เนี่ยมีไอติม เก้าหยวน
不管是大连还是丽江，我都觉得不够时间。
นั่งถ่ายวิดีโอไปก่อน เพื่อความชัวร์ ไอ้ยาเอาเอาแบตมาด้วยเปล่า เอาแบตมาด้วยมั้ย
最我难造啊。น้ำ อากาศครับ อากาศครับอากาศเก่า
欢迎您光临四八街超市。金秋欢乐购，欢乐金秋，喜迎四八。
哦，他个几个了个？
那你过去看嘛，你就说你要买那种一货的，然后一百多。
怀疑你的眼睛，九百九十八元就可以拿到的，真的是机械机械的全自动的机械腕表，采用了蓝宝石抗损的镜面，高精密的不锈钢四十二乘四十八的表盘，法国红的表盘的颜色，后置的底盖，并且在这里没写的一个非常重点的一个一点，就是我们采用了八颗天然针的镶在里面，颗颗有保质期证书，假一罚十，并且告诉大家，表底有这个底盖的透视，可以看到机芯的运作，高精密不锈钢的表带，金色和银色两款供你选择。
没错，今天还要为大家展示到。